จะบอกว่าข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อยมาก นางมีร้านที่อุบลนะแก แล้วก็ฉันเพิ่งรู้ว่าที่อำนาจเจริญก็มี มุกดาข้าวมันไก่ ฉันซื้อมาสองกล่อง เดี๋ยวเรามากินกัน ดู เขาให้เยอะมาก ดูความให้เยอะของเขา อร่อยมาก ฉันเนี่ยชอบกินข้าวมันไก่ คือกินข้าวมันไก่มาหลายที่ อันไหนอร่อยก็จะเอามาลง อันไหนไม่อร่อยก็จะไม่เอามารีวิวนะจ๊ะ คอนเฟิร์มว่าอันนี้อร่อยจริง มุกดาข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่มุกดา เป็นตาแซ่บบ่ อ่ะ ยั่วๆ อีกรอบหนึ่ง เรามากินกันเลย เธอ น้ำจิ้มของเขา น้ำจิ้มเขาเลิศมาก ของฉันสองกล่องคนเดียว แต่ตัดน้ำจิ้มก่อนแป๊บนึง น้ำซุปเขาก็ดีแก โอ้ย แป๊บนึงเด้อ ราดไปเลยจ้า น่ากินไหมคะทุกคน กล่องใหญ่เด้ แต่ว่ามือฉันมันใหญ่ มันก็เลยดูแบบ ดูกล่องเล็ก แหงนกล้องแป๊บนึง น่ากิน คือข้าวมันเขาดีมาก แบบจุยซี่มาก น้ำลายแตก โอ้ย เฮีย อร่อยมาก อร่อยยันแตงกวา ยั่วๆ จ้า อร่อย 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 คุณข้าวมันไก่คะ ถ้าคุณข้าวมันไก่ได้ดูคลิปนี้อยู่ อยากพามากินมาก อร่อย